จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว อสุราได้โผล่หน้าออกมาจากที่ซ่อน หลังจากได้ยืนนิ่งดูรามสูรหวังจะเห็นความสามารถของบุตรชายคนนี้ ทว่าแม้รามสูรจะโดนต้อนจนมุม ขนาดสุรารักษ์จะใช้น้ำตาเทพที่ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายกับน้ำกรดแล้วก็ตาม รามสูรก็ยังไม่แสดงความสามารถออกมา จนอสุราต้องเข้ามาขวาง การเจรจาจบลงไม่สวย ผนวกกับใจสุรารักษ์ หวังจะลองปะทะวัดฝีมือที่พัฒนามา ทำให้การปะทะระหว่างชายเผ่ายักษ์และหนึ่งในห้าองค์เทพเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ก็จะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุรารักษ์เทพผู้อยู่เหนือเผ่าสวรรค์ เป็นรองแค่เทพอีกสี่องค์ ได้แต่ยืนอ้าปากค้างในสิ่งที่ตนนั้นได้เห็นอยู่ตรงหน้า น้ำตาเทพผสมกับน้ำอมฤตที่ซึ่งว่ากันว่า หากโดนจะย่อยสลายไปถึงกระดูก กลับทำอะไรชายนามอสุราไม่ได้ทำให้อสุราพูดแทรกขึ้นมาว่า ไอ้เทพงี่เง่า คงจะไม่เคยได้เห็นมนต์โบราณของเผ่ายักษ์สิท่า ครานี้จะเป็นบุญตาของเจ้า วิชาโบราณที่ถูกสืบทอดกันมาอย่างช้านาน ครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย กล่าวเสร็จ อสุราก็พุ่งเข้าใส่เทพสุราลักษ์ทันที แม้สุราลักษ์จะยังคงตกใจ แต่เมื่อศัตรูพุ่งเข้ามาใส่ มาถึงตรงหน้าของตนแล้วนั้น สุราลักษ์ใช้ดาบสีทองเทพศาสตรา ฟันสวนอสุราไปในทันที ทำให้อสุราใช้กระบองฟาดสวนดาบนั้นเช่นกัน อาวุธสองชิ้นปะทะกัน แรงลมระเบิดมหาศาล พัดพาให้ต้นไม้ใบหญ้าบริเวณนั้น ปลิวว่อนกระจัดกระจายไปทั่ว ขณะงัดดันอาวุธกันอยู่ สุรารักษ์เห็นว่าตนนั้นสู้แรงของอสุราไม่ไหว จึงใช้มนต์โบราณของชาวสวรรค์ มนต์ผนึกมาร มนตราที่เคยกักขังเผ่ายักษ์ในตอนนั้น ทว่าก่อนที่จะใช้มนต์อะไรได้ ก็ต้องผลักตัวออกจากอสุราให้ได้เสียก่อน ชายเผ่ายักษ์แทงเข่าสวนเทพสุรารักษ์ หวังจะสร้างจังหวะและความได้เปรียบ ทว่าสุรารักษ์ก็ไม่ได้หลบ เขาสาดของเหลวสวน เข่าที่แทงเข้ามาใส่ตนทันที อสุราใช้มนต์โบราณอีกครั้งด้วยความไว กายาเหล็ก เคลือบผิวหนังตรงบริเวณเข่าเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ของเหลวไม่ได้ผล แต่ทว่าของเหลวที่กระเด็นกระเซ็นโดนเข่า กระชอกไปโดนชุดคลุม หนังพญาสัตว์มายา ที่อสุรานุ่งห่ม ควันเล็กๆปรากฏลอยขึ้นมา ทำให้อสุราเบี่ยงสายตาไปมองควันนั้น สุราลักษ์ได้เห็นถึงจังหวะช่องว่างของเสี้ยววินาทีที่ว่า จับดาบสีทองมัน ฟันเถือไปกับกระบองของอสุรา จนเกิดประกายไฟแลบแปรบออกมา กระทั่งมาถึงร่างของอสุราทว่าชายราชาเผ่ายักษ์เขาก็ใช้เท้าถีบกับพื้นดันตัวไปข้างหลังเพื่อหลบการโจมตีนี้ให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่าอสุรารู้ดีคมดาบที่เหวี่ยงมาด้วยความเร็วขนาดนี้ตนหลบไม่พ้นแน่อย่างน้อยให้บาดเจ็บได้ไม่มากแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่อสุราคิด ดาบสีทองเฉือนผิวหนังของอสุราไปอย่างบางๆจนเลือดไหลซิบออกมาก่อนอสุราจะร่างลอยกระโดดถอยหลังมาตั้งหลักเว้นระยะจากตัวของเทพสุรารักษ์ อสุราไม่รอช้าถอดหนังสัตว์มายาที่โดนของเหลวกัดกร่อนโยนลงพื้นอย่างรวดเร็วพลางหางตาก็เหลือบไปมองสุรารักษ์ด้วยเพื่อจะระแวดระวังไม่ให้ตัวเขานั้นตกเป็นรอง ทว่าแทนที่สุรารักษ์จะบุกเข้ามาโจมตีอสุราอย่างต่อเนื่องเขากลับยืนนิ่งจ้องมองอสุราแล้วก็พูดว่า ข้ารู้ความลับของวิชาอาคมคาถาเผาเจ้าแล้วเพราะอะไรกันนะเจ้าที่ซึ่งใช้วิชาอาคมป้องกายจากน้ำตาเทพได้อย่างรวดเร็ว กลับไม่ใช้วิชานั้นปกป้องกายที่โดนคมดาบ หรือว่าเจ้าใช้วิชาทั้งร่างไม่ได้ เอ๊ะ หรือเจ้าต้องรวบรวมมนต์วิชาไว้แค่จุดจุดเดียว เนื่องจากว่า หากวิชานั้นปกป้องกายไปทั่วมันจะทำให้วิชาที่ว่าอ่อนแอกว่าการอัดไปแค่จุดเดียวมันเป็นเช่นไรกันแน่อสุราได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไรทันใดนั้นสุรารักษ์ก็หัวเราะออกมาก่อนจะยื่นมือทั้งสองข้างไปเบื้องหน้าของสองสิ่งที่เป็นอาวุธประจำกายค่อยๆหายไปจากนั้นสุรารักษ์เอามือสองข้างมาประกบกันตรงกลางอกบทคาถาค่อยๆเริ่มสวดมันก้องกังวานดังสนั่นไปทั่วบริเวณซึ่งอสุราผู้ได้ยินบทคาถาอันคุ้นหูนี้ก็จำได้ดีว่ามันเป็นวิชาผนึกมารซึ่งเคยโดนเล่นงานมาแล้วครั้งหนึ่งตอนสงครามสวรรค์โดยเหล่าองค์เทพทั้งห้าอสุราไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่เทพสุราลักษ์ในบัดดล ร่างอันพุ่งมาด้วยความเร็วของชายเผ่ายักษ์ที่จวนจะถึงตัวของสุรารักษ์กลับต้องกระแทกเข้ากับบางสิ่งที่มองไม่เห็นสุราลักษ์ลืมตามองจ้องมาที่อสุราทางอสุราจะพุ่งออกไปข้างๆเพื่อจะอ้อมแต่ทว่าเขาก็ชนเข้ากับผนังที่มองไม่เห็นอีกครั้งอสุราใช้มือทั้งสองข้างจับไปรอบๆพบว่าตอนนี้ต้นถูกขังอยู่ในผนังมองไม่เห็นขนาดไม่ใหญ่เพียงแค่ขยับตัวได้ไม่ถึงก้าว ชายราชาเผ่ายักษ์จึงใช้วิชาดวงตาอสูรเปลี่ยนดวงตาสีแดงกล่ำให้กลายเป็นดวงตาสีทองผสมแดงและภาพความจริงของผนังล่องหนก็เผยผ่านเข้าในดวงตาของชายเผ่ายักษ์มันเป็นไอสีขาวๆเปล่งออกมา ซึ่งเป็นทรงสามเหลี่ยมตามที่ได้สัมผัสในคราแรกจริงๆอสุรามองจ้องไปที่สุรารักษ์เห็นชายผู้เป็นเทพใช้นิ้วโป้งแตะกันและนิ้วทั้งห้าสัมผัสกันรูปลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกับผนังอันมองไม่เห็น สุรารักษ์เห็นอสุราที่หนีไปจากมนต์คาถาของตนไม่ได้ถึงกับหัวเราะออกมาแล้วก็พูดว่า แม้ข้าจะไม่สามารถใช้มนต์ผนึกมารใหญ่เท่ากับในสงครามสวรรค์ได้ แต่เทพหนึ่งในห้าก็สามารถใช้มันได้อย่างไม่ยากเย็นเจ้าคงจะได้คิดถึงวันวานเหมือนกับคราแรกในตอนนั้น อสุราได้ยินสวนกลับทันทีว่า ไม่ต้องมาอธิบายให้ข้าฟังหรอก ข้ารู้ว่าวิชามนต์คาถาคืออะไร มันต้องใช้เทพห้าองค์ใช้มนต์คาถาพร้อมกัน เพื่อสร้างมนต์ที่ใหญ่กักขังทัพของข้า แต่ว่านะสุราลักษ์เจ้ามันยังอ่อนแออ่อนประสบการณ์ ไม่เคยเจอกับของจริง เช่นนั้นข้าจะแสดงให้ดู ว่าแล้วอสุราก็ใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆผลักกำแพงมนต์ผนึกมารเขาค่อยๆออกแรงมากขึ้นมากขึ้นจนเส้นเอ็นปูดนูนสุรารักษ์เห็นก็พูดขึ้นมาว่าเจ้ายอมแพ้เสียเถิดมนต์นี้แข็งแกร่งมากพอแม้จะเป็นเจ้าก็ไม่สามารถทำลายมันได้อสุราก็ไม่ได้พูดอะไรยังคงทุ่มพลังไปยังฝ่ามือทั้งสองข้างของตนผลักกำแพงใสๆออกจากลำตัวทันใดนั้นมือของสุรารักษ์ก็เริ่มสั่น มันค่อยๆแยกออกจากกัน ทำให้สุรารักษ์ตาเบิกโพลงสุรารักษ์พยายามใช้แรงทั้งหมดอาศัยไปที่ฝ่ามือเพื่อให้ฝ่ามือประสานต่อกันเช่นเดิมแล้วดูเหมือนว่าเทพสุรารักษ์จะเป็นฝ่ายชนะ มนต์ผนึกมารที่เขาใช้ยังคงได้ผลสุรารักษ์ที่เหงื่อแตกโสมกายหายใจรัวทีเนื่องจากว่าต้องใช้พลังอัดวิชาอาคมควบคุมอสุราที่ใช้แรงผลักมนต์ของตนเพื่อจะหนีรอดสุรารักษ์มองไปยังอสุราที่ซึ่งตอนนี้กำลังยืนนิ่งก้มหน้าไม่ขยับเขยื้อนร่างราวกับว่าถอดใจไปแล้ว สุรารักษ์เดินตรงไปยังอสุรา ยืนห่างไม่ถึงคืบกับชายเผ่ายักษ์ที่เขากล้าเนื่องจากว่ามีมนต์ผนึกมารกั้นขวางอยู่สุรารักษ์พูดขึ้นว่า เจ้าคงจะสิ้นหวังหมดสิ้นกำลังใจเพราะต้องเจอกับมนต์อันแข็งแกร่งนี้ จงสำนึกบาปไปเสียเถิดในขณะยังมีช่วงเวลาสั้นๆ ข้าคนนี้จะมอบความเมตตาให้กับเจ้า หลังจากที่สุรารักษ์พูดจบทันใดนั้นชายผู้เป็นเทพแงนหน้ามองขึ้นบนท้องนภาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ ข้ายังต้องสะสางไอ้ยักษ์ตนนี้ข้ากำลังจะมอบความเมตตาให้กับมัน สุราลักษ์กล่าวพูดอยู่คนเดียวไม่ถึงอึดใจท่าทีของเทพสุรารักษ์ก็เปลี่ยนไป เขามีใบหน้าสลดแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร นอกจากนั้นเทพสุราลักษ์ก็หันมาพูดกับอสุราที่ยืนนิ่งๆว่า ชะตาของเจ้าอย่างดีนัก องค์เทพสูงสุดทรงเมตตา เรียกข้ากลับไปเสียก่อน พูดเสร็จเทพสุราลักษ์ก็เรียกโคอัคคีพาหนะประจำกายตน ไม่ถึงอึดใจเสียงร้องของโคอัคคีก็ดังลั่นก่อนจะวิ่งพุ่งมายังตรงที่สุราลักษ์ยืนอยู่ทันใดนั้นอสุราก็ค่อยๆแหงนหน้ามองเทพสุรารักษ์ปากพูดบางอย่างออกมาทว่าตอนนี้สุรารักษ์ก็ขึ้นมาบนพาหนะที่โคอัคคีลากแล้ว สุรารักษ์ที่ยังคงทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยม ปล่อยมือคลายมนต์คาถาทันทีหลังจากโคอัคคีออกตัวไปทางนายทหารวังสองนายที่เหลือรอดชีวิตอยู่ สุราลักษ์คว้าชายสองคนนั้นขึ้นมาแล้วก็ขี่หายไปในกลีบเมฆปล่อยให้อสุรายืนอยู่กลางป่าเพียงคนเดียวทว่าแทนที่สุรารักษ์จะจากไปเฉยๆกลับใช้ล้อพาหนะที่วัวอัคคีลากพุ่งผ่านป่าระแวกนั้นไปด้วยทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เป็นเวลาเดียวกันที่รุกขเทวดาขี้เซาโผล่มาพอดีเขารีบพุ่งมาหาอสุราพร้อมกับถามว่า มันไปไหนแล้ว อสุราตอบคำถามด้วยคำถามว่า ทุกคนปลอดภัยดีหรือไม่ รุกขเทวดาขี้เซาพยักหน้าพร้อมกับพูดว่า ทุกคนอยู่ปกป้องหมู่บ้าน และบางส่วนไปช่วยเจ้ายักษ์นั่นตามคำสั่งของเจ้า แม้ว่าเจ้ายักษ์นั่นจะบาดเจ็บสาหัสแต่มันก็ยังรอด แต่ว่านะเรื่องอื่นก็คงวางไปก่อนตอนนี้เพลิงกำลังลุกลามไปกันใหญ่แล้วประเดี๋ยวข้าจะรีบจัดการดับไฟพวกนี้ก่อน ไม่เช่นนั้นป่าแถบนี้จะไม่เหลือซากพูดจบรุกขเทวดาขี้เซากำลังท่องมนต์คาถาพฤกษาเพื่อจะจัดการกับไอ้ไฟที่อยู่รอบๆทว่าอสุราก็ได้พูดห้ามเอาไว้โดยบอกว่าตนนั้นจะเป็นคนจัดการเอง หลังจากพูดจบอสุราก็โยนกระบองลงไปในรอยแยกทันใดนั้นพื้นดินที่แยกออกจากกันค่อยๆเคลื่อนที่ผสานมาเป็นเช่นเดิมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แน่นอนว่ารุกขเทวดาขี้เศร้าตะลึงกับสิ่งที่เห็นหันมองแผ่นดินที่ผสานด้วยความตื่นตาก่อนจะหันมามองอสุราอีกครั้งหนึ่งซึ่งในจังหวะที่หันกลับมามองอสุราเห็นว่าในตอนนี้อสุรากำลังยืนเหยียดขาข้างหนึ่งไปข้างหลังอ้าแขนกว้างผายมือออกเหมือนกับท่าที่กำลังจะตบยุงแต่ดูเอิกกระเริกไปมากรุกขเทวดาที่เห็นในท่าทางของอสุราถึงกับต้องคิ้วขมวดเพราะไม่เข้าใจสิ่งที่ชายคนนี้กำลังกระทำ ทันใดนั้นอสุราก็ตบมือเข้าหากันด้วยแรงมหาศาลเสียงปรบมือดังสนั่นมวลลมก่อเกิดคล้ายกับดังพายุ พัดกระแทกเปลวเพลิงหายไปในชั่วพริบตา รุกขเทวดาขี้เซาได้แต่ยืนอ้าปากค้างในสิ่งที่ชายเผ่ายักษ์คนนี้กระทำ โดยที่มีเครื่องแต่งกายยังคงพัดปลิวตามแรงลม คงไม่ต้องพึ่งพาอาคมของข้าแล้วล่ะ รุกขเทวดาขี้เซากล่าว อสุรากลับมายืนในท่วงท่าปกติพร้อมกับพูดว่า กลับหมู่บ้านกันเถอะ ดูเหมือนว่าจะมีสงครามในอีกไม่ช้า พูดเสร็จอสุราก็ออกเดินไปในทันทีโดยมีรุกขเทวดาขี้เซาเดินตามไม่ห่างระหว่างเดิน รุกขเทวดาขี้เซาเหลือบเห็นรอยแดงๆตรงช่วงไหล่ของร่างกายอสุราและตรงเข่าของเขาอีกทั้งยังมีแผลตรงกลางอกอีก รุกขเทวดาขี้เซาก็พูดขึ้นว่า เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่านะ ท่าทางจะเจ็บไม่เบา อสุราได้ยินก็ยิ้มก่อนจะพูดว่าแค่รอยขีดข่วน ทำให้รุกขเทวดาขี้เซาพูดสวนว่า รอยขีดข่วนงั้นหรือ จากสิ่งที่ข้าเห็นเขาเรียกว่าแผลฉกรรจ์ หากเป็นคนอื่นคงจะดับสูญไปแล้วกระมัง อสุราไม่ได้พูดอะไรนอกจากก้มมองแผลตรงกลางอกเหตุว่าแผลมันไม่หายอีกทั้งเลือดยังคงไหลออกมาไม่หยุดแน่นอนว่าอสุราปวดแสบปวดร้อนเหมือนกับเปลวเพลิงกำลังเผาไหม้ร่างไม่มีผิดแต่เขานั้นไม่ยอมที่จะเผยความอ่อนแอออกมาให้ใครได้เห็น กระทั่งทั้งสองเดินเข้ามาในหมู่บ้านเผ่ายักษ์ชาวบ้านเผ่ายักษ์เห็นสภาพอสุรารีบกลูกันเข้ามาด้วยความเป็นห่วงอสุราตอบทันทีว่า ข้าไม่เป็นไร เรื่องนี้เป็นแค่เรื่องเล็กเรื่องที่ใหญ่กว่า คือพวกเราต้องอพยพออกจากที่นี่ จงเก็บข้าวเก็บของย้ายถิ่นฐาน เรามีเวลาเพียงแค่1 วันเท่านั้น พูดจบอสุราก็เดินตรงไปยังที่พักของตนเห็นชายเผ่ายักษ์ตนหนึ่งกำลังยืนเฝ้าอยู่หน้ากระโจมอสุราจึงหันไปสนทนาว่า ยักษ์ที่โดนเล่นงานอาการของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ชายเผ่ายักษ์ตนนี้ก็รายงานดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรน่าห่วงอสุรายิ้มแล้วก็พูดว่า ข้าจะพักผ่อนห้ามไม่ใครรบกวน ชายผู้ได้รับคำสั่งพยักหน้าก่อนอสุราจะเดินเข้าไปในกระโจมของตน ตัดไปทางวังองค์เทพซึ่งในเวลานี้ก็ตกค่ำพระอาทิตย์บอกลาจากท้องนภาทิ้งไว้ให้ดวงดาราและจันทรามารับหน้าที่แทน เสียงวัวอัคคีร้องดังไปทั่วท้องพระโรงเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเทพสุรารักษ์กลับมาแล้วเทพสุรารักษ์ไม่รอช้าออกคำสั่งให้ทหารบริเวณนั้นจัดการพาพวกทหารวังสองนายไปดูแล ก่อนจะเข้าไปห้องโถงที่มีองค์เทพอยู่ สุรารักษ์เดินเข้าไปก็ไม่รอช้าที่จะพูดขึ้นมาว่า ทำไมกัน ท่านองค์เทพสูงสุดจึงบอกให้ข้าพเจ้าคนนี้พอ ทั้งที่ข้าพเจ้ากำลังจะมอบความเมตตาให้ไอ้ยักษ์นอกรีตตนนั้นได้แล้วแท้ๆมันอยู่ในมือของข้าพเจ้าแล้ว เทพสุราลักษ์กล่าวด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน องค์เทพสูงสุดจึงตอบว่า ท่านเทพสุราลักษ์ควรจะสำรวมกาย วาจา ให้เหมาะสมกับเป็นผู้ได้ชื่อว่า องค์เทพของปวงชาวสวรรค์ เทพสุราลักษ์ได้ยินถึงกับชะงัก รีบสงบเสงี่ยม เปลี่ยนมาพูดด้วยวาจาสงบเสงี่ยมและสุขุมยิ่งขึ้น เขายังคงยืนยันคำเดิมทำให้เทพสูงสุดพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าได้กำชับกับท่านว่าอย่างไร ให้ไปเจรจาหรือไม่ หากว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ถอยกลับมาเสีย แต่ทว่าท่านก็ดื้อรั้น ลองของชายนามว่าอสุรา จนทำให้ทหารวังสามนายต้องดับสูญและบาดเจ็บสาหัสอีกสอง หากข้าพเจ้าคนนี้ไม่เรียกท่านกลับมา ท่านสุรารักษ์คิดว่าจะต้องเจอกับอะไร ท่านเพิ่งจะเป็นหนึ่งในองค์เทพได้ไม่นาน แต่กลับร้อนรุ่มในวิชามนต์คาถา ข้าพเจ้าว่าท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นองค์เทพเสียแล้ว ท่านทำให้ชาวสวรรค์และองค์เทพท่านอื่นๆ เสื่อมเสียเกียรติ สุราลักษ์ได้ยินถึงกับจุกอกพูดไม่ออก ก่อนจะรวบรวมสติ แล้วก็ขอให้องค์เทพท่านอื่นๆ ให้อภัยกับการกระทำอันโง่เขลาของตน จึงทำให้องค์เทพสูงสุดพูดขึ้นว่า ท่านได้เห็นว่าการกระทำในครั้งนี้มันร้ายแรง จนต้องปลดท่านสุรารักษ์ออกจากหนึ่งในองค์เทพทั้งห้าโปรดแสดงความคิดเห็น ซึ่งมีเทพสององค์นั่นก็คือเทพชั้นกลางเสนอให้ปลด ส่วนเทพองค์ล่างสุดไม่เห็นด้วย โดยคิดว่าควรจะให้โอกาสเทพสุราลักษ์อีกครั้งหนึ่ง เขายังเป็นเทพที่เพิ่งจะได้มาทำหน้าที่ไม่นาน การมีคุณสมบัติไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งยังต้องเป็นผู้ถูกเลือกจากสวรรค์และชะตาด้วย เทพสุราลักษ์เห็นว่าตนนั้นกำลังจะถูกขับ จึงทำหน้าสลด ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทันใดนั้น เทพสูงสุดก็พูดขึ้นมาว่า ครั้งนี้ถือเป็นการกระทำครั้งแรก ข้าพเจ้าจะให้อภัยท่าน แต่ท่านสุราลักษ์ท่านก็ต้องบำเพ็ญตนสำนึกในสิ่งที่กระทำเทพสุราลักษ์ได้ยินถึงกับยิ้มออกมาด้วยใบหน้าปิติ ถึงแม้ว่าจะเป็นสุข แต่ก็มีอีกเรื่องที่ยังค้างคาใจ นั่นก็คือสิ่งที่องค์เทพสูงสุดกล่าวว่า อสุราอันตราย แม้จะอยู่ในเงื้อมือมนต์ผนึกมารแล้วก็ตาม ทว่าไม่ทันได้กล่าวถามคำใดออกไป เหมือนกับว่าองค์เทพสูงสุดอ่านใจเทพสุราลักษ์ได้ จึงพูดขึ้นมาว่า ท่านเหมือนจะมีคำถามในใจ จงเอ่ยออกมา เทพสุรารักษ์ไม่รอช้ากล่าวถามในสิ่งที่สงสัยและยังพูดต่ออีกว่าตอนที่ตนกำลังออกมาจากที่นั่นอสุราพูดอะไรสักอย่างคล้ายกับท่องมนต์คาถาแต่ทว่าตนเองก็แค่อ่านปากไม่แน่ใจ ว่าอสุรานั้นพูดอะไรออกมาทันใดนั้นเทพสูงสุดก็พูดขึ้นมาว่า เสริมแกร่ง คำสั้นๆคำเดียว เทพสุราลักษ์ได้ยินเอาไปประกอบรูปปากที่อสุราพูดในหัว ถึงกับทำให้เทพสุราลักษ์ตาเบิกโต และก็พูดยืนยันว่าเป็นคำเดียวกันเทพสูงสุดจึงพูดต่อว่า มนต์คาถาโบราณของเผ่ายักษ์เปรียบดังคำสาปที่ใช้โค่นล้มเทวดาองค์เทพก่อเกิดจากเผ่ายักษ์โบราณและปีศาจจากบรรพกาลนามพระมารดาปีศาจที่ซึ่งถูกกักขังอยู่นอกสามภพ เทพสุราลักษ์ได้ยินอย่างคงงงหวังจะได้คำอธิบายเพิ่มแต่ทว่าเทพสูงสุดก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก เทพสุราลักษ์แม้อยากรู้แต่ก็ไม่อยากเซ้าซี้ถามจึงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ ซึ่งเทพสุรารักษ์ก็รู้อย่างหนึ่งคืออสุรากำลังใช้มนต์คาถานั้นฟังจากนามคงคิดจะสังหารตนไม่ผิดแน่ ตัดภาพไปยังอาณาจักรชาวนภามีบุคคลปริศนาบุคคลหนึ่งเขาหลบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆบ้านพักนักรบหญิงผู้ซึ่งเป็นผู้นำเผ่าชาวนภาบุคคลปริศนาซ่อนกายในความมืดจ้องมองที่พักนักรบหญิงไม่วางตาเขามองซ้ายมองขวาสอดส่องอย่างมีพิรุธเมื่อเห็นว่าไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาหนทางสะดวกบุคคลปริศนานั้นก็ค่อยๆเดินลัดเลาะไปในพงหญ้าท่ามกลางความมืด เขาแต่งกายด้วยชุดดำทั้งร่างแม้กระทั่งหัวเขายังโพกจนมิดเห็นเพียงแค่ดวงตากำลังทาบร่างไปกับกำแพงบ้านพักนักรบหญิงเอาล่ะครับตกลงมนต์คาถาวิชาเสริมแกร่งหรือกายาเหล็กที่มาจากตำราปอบบรรพกาลมันมีที่มาที่ไปล้ำลึกอย่างที่องค์เทพสูงสุดว่าจริงๆหรือ แล้วบุคคลปริศนาชุดดำคือใครโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาค 4 หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องขออภัยที่ผมลาหยุดไปเมื่อวานเนื่องจากว่าทำงานจนดึกดื่นรถติดกลับมาทำนิยายให้ท่านผู้ชมไม่ทันถึงกระนั้นผมก็รักท่านผู้ชมเสมอไม่อยากให้ทุกท่านขาดตอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ